ดึงไปคนเดียวต้น อ้วนเดียววะ ถ่ายป่ะเนี่ย
แม่นแล้ว กราบสวัสดีครับผม
รถมันติดอยู่คุณ
วันนี้มาตกปลาเนาะครับเนาะ บ่เป็นได้พี่น้องเลย
ลงแล้ววะเนี่ย
อืม เนี่ยเอ็นไผ่สันตัวนี้
เฮ็ดตัวนี้ตัวละดึงออก
โอ้ตัวสีเขียวตัวผมไม่เจ้าบ่
บ่พี่น้องเอ้ย
ตกปลาครับ
ตกปลาบ่ได้ปลากินหอยนี่
<laughs> นี่ก็หมกหอยเทียน
แต่เศร้าบ่ได้พ่อโตเดียว เสร็จก็บ่มันได้อยู่เสร็จก็ ผมบอกหอยก่อน
นี่งมเอานี่น้ำ ตัวนี่ ทางกระสั่งผม บรรยากาศก็จะเป็นแนวนี้เนาะพี่น้องเนาะ ปลากับบุกินเวท นี่งมหมกหอยจังหน่อย พอได้เมื่อกินเนาะครับเนาะ
น้องเอ้ย มึงเลย นั่นไปใช้เบิดหมอยแล้วเบิด
อยู่เดือกปานนั้นอยู่บ่
หน่อยหน่อยตัวใหญ่มีเบิดพี่น้องเอ้ยเบิ่ง
โอ้ยโอ้เต็มกำมือแล้วเลย
ปลาอยู่นี่ที่นี่ มาเอาพี่น้องเอ้ย
<laughs>
ยากปานใดถอดเสือสู้แล้ววัน
สำหรับเพิ่นเนาะครับเนาะ
ถอดเสือสู้แล้ว
คันบ่งมก็สิแนวใดเมื่อเฮือนนี่ <laughs> งานเขาเพิ่นเนาะครับเนาะ
งานเข่าตัว
แต่ตั้งนี้บ่เป็นหยังดอกเนาะครับเนาะโสดอยู่ แต่มีลูกมีเมียของเขาคือสิ บ่มีไผว่าดอก
อ่ามางมซอยกันเด้อพี่น้องเอ้ยเบิ่ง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 หอย
โอ้ย
คน ครับ
หมกหอยเนาะครับเนาะ
บกหอยบกหอย หอยแงบหอยงาหมดละ
หอยลาย
อืม
ทั้งอุบลเฮาเอิ้นหมกหอยลาย บรรยากาศครับพี่น้องน้ำโดมเนาะครับเนาะ ตกปลาบ่ได้ปลาในงมบักหอยแทนเนาะครับเนาะ ใครยืนมีบักหอยได้พอได้ชดเชยอยู่
พอเห็นเห็นอยู่บ่หน่อยหน่อย
โอ้มันมีหลายอยู่ตัวนี้เออ
เห็นบ่พี่น้องเอ้ยหน่อยหน่อย
หอยลายเนาะครับเนาะหอยลายอยู่โดมครับ
โอ้ โอ้ นี่เลยมัน ไม่ได้บอก อยากหมดแล้ว
ปลาก็บ่ดึงมันเบ็ดเด้อพี่น้องเอ้ยจะแม่นโพด หากินหยังก็ยากช่วงนี้นาดินฮะอันตรายแห้งครับบ่ค่อยกินเลย สิได้งมบักหอยเมื่อ เอานี่หน่อยหนึงนี่เนาะ ใส่กันหน่อยใหญ่หนึงขอจังสิงมเอาใหม่
เบิ่งคนนี้เด้อ
โอ้ยเดี๋ยวกระดิ่งมันกระดัง
ปลา
มันต้องไปสวนมันดอกปลานั่น
ปลา
อันนี้งมบักหอยเดี๋ยวเอาบักหอยเป็นหยังเพราะมันอันนี้ ปลาก็อยู่บ่กินน่ะล่ะมันแนวใดบุ
โอ้ ขยะเก้น้ำไป
แต่น้ำไผ่ เขาเจ้าก็ลงรางเนาะครับเนาะลงอิหยังเขาก็ลงม่องบ่ม่องใหญ่ แม่นเบิดอรด ตกปลาก็บ่ได้ไกลบัดปลาก็ได้บ่กินเบ็ด
น้อยน้อยใหญ่มีแล้วพี่น้องเลย เอาหมดแล้วล่ะหายากปานนี้ก็ได้
โอ้น้อยหน่อยๆก็เอาเนาะครับเนาะ เอาให้เบิดช่วงนี้
แซ่บอยู่ แซ่บแซ่บอยู่
ไปผัดเนาะครับเนาะ บรรยากาศบ่ได้เห็นปลาเลยพี่น้องเอ้ย
แล้วสำนี่ละพี่น้องเอ้ยบ่ได้หลายใช่ดอก
เห็นแต่บักหอยโดมเนาะครับเนาะบักหอยลาย
พุ่นแจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะพุ่น มันบ่เป็นวังคืออัน อันเว้ยวัดหน้าวัด
โอ้ยนี่มันก็พอได้บักหอย
รูปลง รูปไปขักขักสากอยู่ตรงนี้
โอ้โอ้ยพี่น้องเอ้ย
มีแต่ไม่ใหม่เด้
เป็นยังได้
ไม่ใหม่เด้
เป็นยังได้ผลของการบ่ได้ปลา
ปลาก็หลาย โอ้โหอันไม่ไงสีเขียวคนนี้
เนาะครับเนาะปลา ปลายังโตมาแต่เช้าๆ ปลาสี่ห้าโต เบ็ดออกมาเป็นสิบพี่น้องเอ้ยจะเป็นบ่กินคัก งมบักหอยแทนเนาะครับเนาะเดี๋ยวถ่ายคลิปบักหอย ให้เบิ่งแทนเนาะครับเนาะปลาก็จะบ่ได้แล้วมื้อนี้ เดี๋ยวเขาลงมองกันเต็มมีแต่ขวดปิวอันนี้ ปลาเขามาบ่ได้เนาะครับเนาะ ฟังหนึ่งกับ มอง
ไปไปไปได้ไปไปไปหนอน
โอ้หมุนเข้าไปเด้อบ่ยันนี่
เดี๋ยวมันจะมา
ออกบ่ได้เด้อ
โอ้โห เที่ยวตีนเที่ยวบนมันอีก มีคน โอ้
นี่บ่ได้ทั้งใน ฮะ
บ่คือ
โอ้ยบ่คือออกมาออกมา ผุ่นเปรี้ยวถือซื้อผุ่น
หน่อย ทำย่อยบ่ล่ะ
ให้งมล่มสำนะ
มะนาวเดี๋ยวก็
มา
ก็มีอยู่
อืม งมเอาเดี๋ยวผมจะไปเอาผุ่นออก
โอ้โหเงียบจิลีเว้ยเว้ย เอาบ่ครบสัก ฟันแล้วโยน
ผลงานเนาะพี่น้องเนาะ บักหอยเนาะครับเนาะ ปลาบ่ได้ครับบักหอยเนาะครับเนาะ มันมันโผดเอ้ยบักหลายเด้อพี่น้องเอ้ย ต้มหนึ่งพอดีเนาะครับผัดหนึ่ง
เบิ่งเอาเด้อมากอกเด้อพร้อมเด้อ
มีหอดบักกอกเนาะครับเนาะ แสงเจ้าปลาขึ้นมาเบิ่งโอ้ย โอ้ยจังแห่งพี่น้องเอ้ย
น้อยบ่ใหญ่
โอ้
โอ้
จังแห่งเนาะครับเนาะ
หนาวละ
อ้าวอ้าว
เอาแล้ว เอาแล้วทายแม่กันนะ
อ้าว อ้าวเขาเป็นจังซี่ดึงอีแม่ ดึงอีก นี่ เนาะพี่น้องเนาะผลงานก็มีซ้ำนี่เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปก็จะได้เก็บเบ็ดกลับบ้านเนาะครับเนาะคำล่ะ ปลาก็ได้สี่หาโตพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ฝากผลงานนี้เด้อครับเด้อ อยู่หวยอยู่โดมเนาะครับเนาะ บ่ได้ปลาก็ได้บักหอยเนาะครับเนาะ เก็บเบ็ดกลับบ้านก่อนพี่น้องเอ้ย ครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมีเพียงซ้ำนี้เนาะครับเนาะ